แถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยฉบับที่สอง ตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเรื่องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่ทราบโดยทั่วแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ถวายการรักษาภาวะพระหทัยเต้นเร็วผิดปกติด้วยวิธีจี้ไฟฟ้าพระหทัยด้วยคลื่นวิทยุความถี่สูงในช่วงเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการรักษาประสบผลสำเร็จดี ไม่พบภาวะแทรกซ้อน หลังถวายการรักษาแล้ว คณะแพทย์ขอพระราชทานให้ประทับพักฟื้นพระวรกายที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และขอพระราชทานให้ทรงงดพระราชกิจสักระยะหนึ่ง จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน